จ้านี่ก็คือผักอีหุ่มเนาะจ้าที่สิเตรียมแกงส้มปลากระป๋องเนาะจ้าก็คือเอาผักอีหุ่มมาผ่าเป็น แบ่งครึ่งสิเนาะจ้าแบ่งครึ่งผ่าผักอีหุ่มแล้วก็ช้อนแกงเขาเนาะจ้าเขาก็มาขูดเอาแต่เนื้อมัน เพื่อเขาจะได้ กินง่ายๆเนาะจ้า ผักอีหุ่มก็สิเป็นมีเนื้อหลายแน่จ้าเพราะว่ามันเป็นพันธุ์เนื้อเนาะจ้าผักอีหุ่มพันธุ์เนื้อ ผักอีหุ่มใหญ่จ้า ผักอีหุ่มบ้านก็สิมีเด้อค่ะผักอีหุ่มบ้านก็สิเป็นหน่วยน้อยๆเนาะจ้า อันนี้ก็เฮาเฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อความสะดวกในการกินนะจ้า ผักอีหุ่มนะจ้าที่จะเตรียมแกงส้มนะจ้าแกงส้มปลากระป๋องนะจ้า แกงส้มปลากระป๋อง
จ้าSawEsanBanthungจ้ามื้อนี้สิแกงส้มผักอีหุ่มใส่ปลากระป๋องเนาะจ้า ก็น้ำเดือดแล้วเขาก็ใส่พริกเนาะจ้าอันนี้ก็คือผัก อีลุ่มเนาะจ้าที่เขาแกะเขาเอาแต่ใส่ในมันเนาะจ้า ก็สิแกงส้มใส่ดอกแคน้ำจ้า ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วเนาะจ้าเนาะเขาก็สิเอาผักใส่ ผักอีหุ่มเขาใส่ ต้มผักอีหุ่มให้มันสุกแล้วจ้า เดี๋ยวรอผักอีหุ่มสุกก่อนจ้าอันนี้ก็เป็นปลากระป๋องนะจ้าปลากระป๋องที่เขาสิแกงใส่แต่กะทิก็ต้องใส่เป็นสุดท้ายนะจ้า ตอนนี้เขาก็รอให้ผักอีหุ่มสุกก่อนจ้า เดี๋ยวชิมมันก่อนนะจ้าว่าบักขามเปียกมันออกรสเปรี้ยวหรือยัง กำลังสมพอดีเลยจ้า สุดท้ายก็คือปลากระป๋องนี่นะจ้า เขาเอาสิได้ปลากระป๋องซะแต่เขาก็ตัดปลากระป๋อง เป็นชิ้นเล็กๆจักหน่อยก่อนจ้าแต่ว่าเขาก็สิบ่คนอย่างไรแล้วค่ะเพราะว่ากระป๋องเขาสิปลากระป๋องเขาสิเละเนาะจ้า นี่แหละค่ะก็คือแกงผักอีลุ่มใส่ปลากระป๋องเนาะจ้าเนาะเฮ็ดเป็นแกงส้มนะคะ มันก็เป็นของสูตรสาวอีสานเองนะค่ะ ที่เราเฮ็ดกิน จ้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าเพราะว่าเขาชิมรสชาติแล้ว มะขามมะกอกรสเปรี้ยวแล้ว จังไหนกะมากินน้ำกันเด้อจ้า แกงส้มปลากระป๋องแล้วจ้าใส่ผักอีลุ่ม นี่นะจ้าแกงส้มปลากระป๋องสูตรของสาวอีสานเองค่ะ ใส่ผักอีลุ่มนะจ้าเนาะอาหารที่เขาหากินกันใน บ้านในหัวห้อยสวนเนาะค่ะ หากินเฮ็ดกินกันง่ายๆค่ะจังสี่เขาก็ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะจ้า มาเด้อจ้าแกงส้มผักกระป๋อง ใส่ผักอีลุ่มนะจ้า เป็นตาแซ่บป่ะจ้า